หัวหน้าแมวมองของเรอัลมาดริดไปตกหลุมรักฟิลโฟเดนซะแล้วนะครับโอ้โหมีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าแมวมองของเรอัลมาดริดครับไปปิ๊งรักฟอร์มของฟิลโฟเดนแมนซิตี้ซะอย่างนั้น อันนี้เป็นรายงานข่าวจากดิเฟรนซ่าเซ็นทรัลนะครับก็บอกว่าหัวหน้าแมวมองของเรอัลมาดริดครับไปตกหลุมรักฟิลโฟเดนในทันทีหลังจากเห็นฟอร์มล่าสุดของฟิลโฟเดนกับแมนซิตี้ เราต้องบอกว่ากองกลางรายนี้ทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากๆเลยในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับโดยแมนซิตี้ของเขาเนี่ยพลิกกลับมาเอาชนะแมนยูได้สามประตูต่อหนึ่งที่เอติฮัดสเตเดียมและฟิลโฟเดนก็ทำไปสองประตู ตามการรายงานที่มันน่าตื่นใจในสเปนครับบอกเลยว่าจูนี่กาลาฟัตของเรอัลมาดริดครับกำลังหลงไหลในฝีเท้าของดาวเตะวัยยี่สิบสามปีรายนี้เป็นอย่างมากทางหัวหน้าแมวมองของเรอัลมาดริดเชื่อว่าฟิลโฟเดนจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับการเสริมทีมไม่แค่นั้นในรายละเอียดยังบอกอีกนะว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษอย่างฟิลโฟเดนถูกมองว่าเป็นทางเลือกแทนข้อตกลงที่น่าจะซับซ้อนกว่าสำหรับการซื้อเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับ เราต้องบอกว่ากาลาฟัตเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นอาวุธลับของเรอัลมาดริดนะจากการมีส่วนร่วมในธุรกิจตลอดไม่กี่ฤดูกาลที่ผ่านมา เป็นที่เข้าใจว่าเขาคือกุญแจสำคัญในข้อตกลงคว้าตัวเฟเดริโก บรอเบเด วินิซิอุส จูเนียร์ แล้วก็โรดริโก โกเอสนะครับ สำหรับกาลาฟัตเป็นแมวมองของเรอัลมาดริดมานานกว่าหนึ่งทศวรรษแล้วและได้รับการเลื่อนขั้นมาเป็นหัวหน้าแมวมองเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ความหลงไหลของเขาเกิดขึ้นหลังจากที่โฟเดนทำไป สิบแปด ประตูแล้วก็ สิบ แอสซิสต์ให้กับทีมของเป๊ป กูเดล่าในฤดูกาลนี้ครับ ฟอร์มมันเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วสำหรับฟิลโฟเดนครับใครๆก็อยากจะได้ ก็ไปปิ๊งฟอร์มซะอย่างนั้นนะครับไปปิ๊งฟอร์มฟิลโฟเดนใส่ซะอย่างนั้นสำหรับกาลาฟัตนะครับหัวหน้าแมวมองของเรอัลมาดริดโอ้แบบนี้แฟนบอลซิตี้จะว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับปล่อยไม่ปล่อยถ้าเรอัลมาดริดอยากจะได้อะไรเงี้ยครับอือของดีนะสำหรับฟิลโฟเดนครับอายุอานามแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเองจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม